สวัสดีครับท่านผู้ชมกับเกม starseed asnia trigger กันเดี๋ยวแล้วครับผมก็วันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้าเกมมานะครับผมนั่นคือตัวละครของ Lydia นั่นเองวันนี้เปิดกันกี่ตัวดี ขอไปเช็ค skin สักครู่หนึ่งนะครับ
情報は御言葉。読書は。
Lydia เป็นตัวละครสีเขียวนะครับผมเป็นตัวตีระยะใกล้เป็นมงกุฎนะครับ อ่ะขอเช็ค skin แป๊บหนึ่งนะ LR โอ้โห skin แค่นี้เองเหรอ skin นักเรียนแค่นี้เองเหรอLR 5ชุดกีฬาชุดกะลาสีอันนี้ชุดปกติ ผมว่าชุดปกติดูดีกว่าเยอะเลยนะครับผมชุดเนี้ยชุด original มันดูดีกว่าชุด LR เยอะเลยก็ ถ้างั้นเปิดกันแค่4ตัวในวันนี้พอนะครับผมเพราะว่าชุดไม่สวยก็เลยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับอ่ะเอามา4ตัวนะครับผมก็มาดูกันดีว่าจะหลุด rate กันกี่ครั้งนะครับวันนี้ผมไม่เปิดเยอะเพราะว่า skin ไม่สวยผมก็เลยเปิดได้แค่ผมก็เลยตั้งเป้าหมายเปิดกันแค่นี้เนาะอ่ะตู้ถาวรมี7 multi อ่ะเปิดตู้ถาวรก่อนเลยแล้วกัน เกมนี้ผมไม่สนเรื่อง meta เลยนะครับผม meta ผมไม่สนผมสนแต่ skin สวยหรือไม่สวยผมสนแค่นี้อย่างเดียวเลยนะครับผมตอนผมเล่นเกมนี้เนี่ยคือแบบถ้า skin ไม่สวยผมไม่เปิด skin สวยผมเอานะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ดีนะครับผมตัวนี้กับราเชลขอบคุณมากดีเลยดีเลยอยากได้อยู่พอดีนะครับ โอ้ใหม่ตัวหนึ่งว่ะ <laughs> มันเอาอีกแล้วนะคุณผู้ชม
演算能力ブースト。
คลิปวันนี้แสงมืดโผล่อีกแล้วครับ
準備はいいですか？
<laughs> แสงมืดมาอีกแล้ว
はい。
เฮ้ยวันนี้ผมมากับดวงเว้ยมารีไลท์มาเพิ่มว่ะ คนเรามันจะมีดวงกับแสงมืดมันก็ดวงดีนะเว้ย ตู้ถามว่าผมมีน้อยมากเลยนะ7 multi เอง <laughs> น้อยมากน้อยมาก สีฟ้านะครับโอเค ไม่คิดว่าเมื่อกี้จะมีสีแบบธาตุแสงโผล่เฉยกูตกใจเลยธาตุแสงมาได้ไงก่อนโอ้โห
さあ、
โอเค
目を大きく開けてしっかり見るのよ。
thank you นะครับผมตัวนี้ก็เก่งนะครับใช้อยู่ด้วยนะตอนนี้นะครับผม กับ
あらまあ、
อิชดีน่าเนาะ
かわいい。
หมวดยังเอ่ยตัวเขียวผม2มาติดสุดท้ายโอเค อ่ะ สีฟ้าอีกแล้ว ขอบคุณมาก เอ้ย วันนี้ผมมากับดวงเว้ยท่านผู้ชม ผมบอกเลยนะ ดวงดีมาก จริง ดวงดีมากวันนี้ ดวงดีมากจริงๆ อิชน่านะครับ เอาว่ะ ได้แสง ตัวละครก็ได้เยอะนะครับ ไม่แย่เลยนะเนี่ย อ่ะ มาดูซิว่าเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะครับผมกับตัวละครของ Lydia 4 ตัวละครจะหลุด rate กันสักกี่รอบนะครับผม มารับชมกันเลยดีกว่านะครับ แต่รอตีแรกเนาะ ลุย อุตส่าห์ดวงดีตู้ถาวรอะ ตู้นี้ผมขอดวงดีได้บ้างได้ไหมอะ <laughs> มา สีเขียว สีเขียว ติ๊กถูก มงกุฎ เรียบร้อยนะครับ หลุด rate <sighs> มาแล้ว แค่ตัวแรกกูก็หลุด rate แล้วอะ คิดดู แค่ตัวแรกผมก็หลุด rate แล้วนะครับ น้องโคเมตได้อย่างนั้นนะครับผม ก็โอเค ก็ได้แหละน้องโคเมตนะครับ เอ๊ะ หลุด rate ทำไมวะเนี่ย ขนาดผมตั้งใจมาเปิดหาน้อยๆนะ ยังจะหลุด rate นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับผมมาแล้วกับ Lydia ตัวแรกของเรานะครับผม อีก3ตัว ผมจะปั้นขึ้น UR นะครับผมที่ปั้นขึ้น UR ก็เพราะว่าผมจะได้ใส่อุปกรณ์ครบทุกชิ้นได้เนาะก็เลยจะเอาแค่4ตัวพอ
手直しして差し上げる。
อุ้ย
リリアモードにようこそ。
อาวุธเป็นอะไรกรรไกรเหรอ โอ้โหกรรไกรซักแบบไซส์บิ๊กเบิ้ม
あなたは。
ใหญ่มาก โอเคนะครับผม ไป อีก3ตัว ดูซิว่าจะออกเร็วหรือออกช้า หรือจะหลุด rate เพิ่ม ขอได้ไหมอะไม่อยากเสียเพชรเยอะนะครับในคลิปนี้ ได้โปรด มา โอเค สีเขียวถูกนะครับผม โอ้โห เนี่ยคือหลุด rate อีกแล้ว เกมนี้ผมหลุด rate บ่อยมากท่านผู้ชม
遊びは終わりです。
Starseed เนี่ย
私が最強であることを証明してあげましょう。
หลุด rate บ่อยมาก เดี๋ยวนี้คือหลุด rate ยับเลยนะครับผม ยับมากจริงๆนะช่วงนี้ 2ตัวแล้ว โอ้โห หลุดไปแล้ว2ตัว ผมคงโดนเกมแกล้งจริงๆนั่นแหละนะครับ จังหวะนี้ เกมมันแกล้งผมนะท่านผู้ชม โอ้โห ลึกซะด้วย เชี่ยวันนี้ผมเสียเพชรเยอะแน่เลยอ่ะ โอ้โห เยอะแน่ๆ ผมบอกเลย ผมเสียเพชรเยอะชัวร์ๆนะครับ <sighs> แม่ง คือเป้าหมายผมไม่ได้เปิด LR ด้วยซ้ำอ่ะ คือกูเอาแค่4ตัว แม่งยังออกยากเลยเว้ยท่านผู้ชม 4 ตัวเองอ่ะแค่ 4 ตัวเองนะเว้ย
手直しして差し上げる。
เอาไปใช้งานได้อ่ะ ไม่ได้จะแบบเอากากเก่งนะครับผม เอาแค่4 ตัว
リリアモ
แม่งดูมันออกดิ และเพชรผมมันก็ไม่ใช่เหลือเยอะแล้วนะตอนเนี้ย คือผมก็เลยอยากจะประหยัดเพชรด้วยไง เสียไปละหมื่นกว่าๆตอนนี้นะครับ โอ้โห เกม ออกเร็วๆได้ไหม คือเพชรกูก็ใช่ว่าจะเยอะนะ จริงๆ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้กูเกลือยับเลย แต่ตู้ถาวรกูดวงดีก็ได้นะครับผม สีเขียว ขอให้มันถูกบ้างแล้วกันอันนี้ถูกนะครับผม ให้ตายเถอะ <laughs> อีกตัวหนึ่งขอร้องอย่าหลุด rate นะครับผม
手直しして差し上げる。
อีกตัวหนึ่งกูขอเลยอย่าหลุด rate หลุด rate นี่คือยับแน่นอนนะครับผมเสียเพชรเกินที่ผมตั้งเอาไว้แน่ๆเลย คือผมกะว่าคลิปนี้จะไม่เสียไม่เกิน 20,000 เว้ยแต่แบบน่าจะเกินอะตอนนี้ 20,000 น่าจะเกินนะครับผม โอเคไม่เกิน เกือบเกินด้วยซ้ำหรือมันพอดีวะผมไม่แน่ใจนะว่าผมพอดีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปนับดูนะครับว่าเกินเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ไหมคือ 20,000 เพชรไม่เกินนะครับผม4ตัว อย่างน้อยอะ4ตัว 20,000 เพชรผมกำลังดีเว้ยท่านผู้ชม โอเคกลายเป็นว่าผลประกอบการในคลิปนี้นะครับผมก็คือหลุด2ได้2ไม่รู้นะว่าเสียเพชรไป 20,000 กว่าๆหรือเปล่าแต่ถ้าเสียไปประมาณนั้นผมก็นะ ก็เท่าที่ผมตั้งเอาไว้อะ 20,000 เพชรในการเปิดหานะครับผม <sighs> แต่มึงหลุด rate อะยับเลยอะ กูก็ท้อเป็นนะเว้ยหลุด rate เยอะขนาดเนี้ย โอเค อิชดิน่ามา LR 3เอ้ย LR 2โอเค
よくやったわね。
so good so good มารีไลนะครับผม UR แล้วตอนนี้มารีไลผมสามารถใส่อุปกรณ์ได้ครบทุกชิ้นแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นร่าง UR โอเค very good มารีโอ้โหชิบหายแล้วไม่มีดาบด้วยโอเคดาบของ Lydia ต้องเป็นปุ๋ยนะครับผมเรียกว่าไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าไงดีวะ มันต้องเป็นตัวแบบ SSR ที่เป็นดาบนะครับผมถึงจะเอาขึ้นได้ ไม่งั้นมันไม่ได้เลย ใช่ ดาบมีเซียมีอิซาเบลนะครับผมถ้าจะใช้อะเซียไม่ก็อิซาเบล สองตัวนี้ใช้แทนกันได้ โหและปุ๋ยแม่งกินอ้อมีนี่ด้วยแองเจลิก้านะครับ ตัวไหนผมมีเยอะเป็นปุ๋ยดาบอิซาเบลผมน่าจะเยอะปะใช่อิซาเบลผมมี2ตัวใช้นั่นก็ เอาอิซาเบลกินได้เอามากินเลยก็ได้นะครับผม เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เนาะ ก็เอามาให้กินเลยนะครับ ตัวดาบสีเขียวไม่มีปุ๋ยเป็นร่าง SR เนาะก็กินเลย UR 1นี่หว่าชื่อ โอ้โห และไม่ใช่อะไรค่าตัวแพง ค่าตัวแพงจริงนะครับผมแพงเลย โอเคกินเลย ถึงแม้ค่าตัวจะแพงไปหน่อยก็เถอะ เรียบร้อยนะผม Lydia ผม MR แล้ว หรือผมจำผิดวะใส่อุปกรณ์ครบทุกชิ้นต้อง MR หรือ UR วะเนี่ยผมเริ่มสับสนในตัวเองแล้วเช็คแป๊บ ต้องไปเช็คตัวล่างๆเนาะตัวที่ผมยังไม่ค่อยปลด UR อ๋อแค่ UR ก็ได้นึกว่า2ตัวอ๋อจำผิดเปิด4ตัวซะได้นะครับเอาไม่เป็นไรก็ปั้นเป็นก่อน MR แล้วกันMR มันก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีเยอะขึ้นนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปนี้แล้วก็ plugin มา plugin ด้วยลืมเปิดเลย เอา plugin มาด้วยนะครับผมมี plugin 1,000 เยอะจังวะกูมี plugin กาชา 1,000 plugin นะครับเยอะมาก อ่ะ ก็หาอันที่ใช่นะผมอันไหนไม่ใช่ผมก็จำได้หมดเลย อันนี้ปะไม่ใช่ หรือใช่ โอเคใช่นะผมอันนี้ของ Lydia อุ้ย อ๋อเป็นสาวเย็บผ้าเนาะก็ตัดนี่นี่คุณมาชุดนี้คนหลังม่านผมก็น่าจะเดาได้นะครับว่าคือใครนะครับผมชุดนี้มันคุ้นมากอ๋อเป็นช่างตัดเสื้อนี่เองนะครับผมอ่ะ โอ้รู้เลยว่าชุดที่แขวนอยู่นั่นคือชุดใครผมรู้เลยอ่ะ เนี่ยชุดอีลีน่านะครับผมบอกชุดแม่งใช่มากโอเคตัดเสื้อให้อีลีน่าอยู่นะครับผมเมื่อกี้ อ่ะมา ใส่เลยก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ก็ดูดีนะผมชอบมากเลยเกมนี้แบบ art ตัวละครงาน ภาพ plugin อีกคือแบบสวยมากนะผมเกมนี้แบบของดีจริงนะครับก็ถ้าใครยังไม่เคยเล่น Starseed ก็มาโหลดกันเล่นได้นะผมเกมนี้แบบเล่นเพลินมากฆ่าเวลาได้ดีทีเดียวเลยนะครับผมแล้วก็เล่นง่ายไม่ยากจนเกินไปนะครับโอเคนะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสักคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้พบกันหน้านะครับสวัสดีครับ